สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่ยากที่สุดในโลก บอกกันมางั้นนะครับ ไม่รู้จะอะไรอะยากแรงหนา แต่ที่ผมลองซ้อมๆเมื่อกี้แม่งก็ยากกันนะ โอเคก็ เห็นได้เงินเยอะก็เลยลองเล่นมั่ง โอเค โอเคเกม เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะถึงด่านสองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้ เฮ้ย ไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอ้า ไม่ตรงช่องเหรอ แค่สี่เอง แล้วต้องไปยังไงวะ อ้าว เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชึบชึบอ่ะชึบ ชึบชึบ ชึบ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  อืม ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะนะก็ไม่เท่า เฮ้ยจึ๊บคุณนานมาครับ เออคุณจะให้ผมชนะมั่งไม่ได้แล้วครับเฮ้ยจึ๊บอุ้ยตึ๊บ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 ไม่ขึ้นวะ ชึบ ชึบเอ้า ชิบหาย จึ๊บ งอ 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 ค่อยๆไปทีละช่อง ชึบ ชึบชึบชึบอือหือมันตรงกลางพอดี ชึบ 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 ชึบเอา เฮ้ย ชึบ อะชึบ อะชึบ อะชึบอะชึบอือหืออะชึบ อะชึบเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บไอ้ยมาแล้ว โอเคผมขอ ต่อเลยแล้วกัน ชึบ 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 เอ้ยจึ๊บจึ๊บ โอ้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยอ้าวเอ้าเราอยู่ตรงกลางนี่หว่า เฮ้ยอ้าว <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนมาหมุนมามา ทำไมไม่แล้วจะพลาดตรงนี้ไม่ได้ด้วย เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยอ้าว อะไรวะเมื่อกี้อะไร that easy อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน เฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวตรงไหนที่มันไม่โดนบ้างวะ ไม่มีคืออยู่ตรงไหนก็โดนใช่ปะ เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มันเร็วจังวะ อีกนิดเดียว จึ๊บ เฮ้ยจึ๊บ จึ๊บ อ้าว อ่า อ่า เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ด่านหน้าแล้วโว้ย เออ เราต้องผ่านให้ได้ครับด่านห้า อ้าวชึบเอ้า <coughs> อ้าวไฮ อ้าว เดี๋ยวต้องต้องมาต่ออีกที ไอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชึบชึบ ใกล้ถึงความจริงนะครับท่านผู้ชม นิดเดียว เฮ้ยโอ้ย อ้าว เดียวนิดเดียว เฮ้ยชึบ โอเค เฮ้ย เรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็ จบรายการเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ